วันนี้มาเที่ยวไร่สับปะรด ที่อำเภอพาน สับปะรดสุดลูกหูลูกตา ตรงนั้นก็เป็นต้นแก้วมังกร มีทุ่งนา ด้านล่างก็เป็นบัวหลวงสีขาว มีต้นซาดหรือต้นตะแบง มีเหมือนกัน ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาลงอำเภอพาน ตัดต่อกับก้อนเมฆสีดำ ตอนนี้ก็จะเป็นป่าลำไย ถือว่าเป็นลำไยต้นเล็กเพิ่งปลูกใหม่ ถ้าเทียบกับแม่แตง แถวเชียงรายจะนิยมปลูกกล้วยเยอะมากเลย มีทุกที่ กล้วยน้ำว้า เป็นไร่เป็นดง ด้านล่างจะเป็นอำเภอพาน